พวกตรงนี้ไม่ได้เลย
อะไรนะ89
หลายฟังที่ตอนไปเจอมันปื้อ
ก็ลอยขึ้นมา
ไม่ตอนนั้นตอนมันเพื่อเดินไป
พอดีมีคนเห็นอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งผมลงมาพอดี
ครับ
แล้วก็บอกว่าลอยขึ้นมา4 โมงเย็นเมื่อวานนะ
อ๋อ ลอยขึ้นมาติดฟังอยู่อะ
ครับติดด้านหลังอยู่
ซึ่งทำปื้อต่อ
ซึ่งก็ผมโทรให้ประมงอำเภอเจ้าสาเตาเปา
ครับ อ่า
ซึ่งประมงอำเภอโทรไปแจ้งกรมทรัพย์มาติดต่อให้
อืม ครับ
ซึ่งก็
ตอนเจอตายแล้วนะ
เรียบร้อยครับ ได้แล้ว
เจอบ่อยไหมครับเราวันนี้
ปีนี้นี่ขังแหลกันขึ้นมา
ครั้งแรกนะ
ครับ
โอเค ครับ
ก็ มีเห็นเป็นรอยช้ำอะค่ะอยู่ตรงใต้คอแล้วก็ตรงขาหนีบ อืม
ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
30 ปีขึ้นไปค่ะ
อืม
ดูจากขนาดกระดองนะคะ
ครับเป็นเต่าประเภทไหนฮะ
เป็นเต่าตนุค่ะโตเต็มวัยเพศเมีย
เต่าตัว อ๋อครับปกติจะอยู่ได้อายุประมาณสักกี่ปีได้ฮะ
โอ้เฉลี่ยประมาณ60 ปีค่ะแต่ว่าเจอ อายุเยอะๆก็80 ถึง 100 ปีก็เจอได้เหมือนกัน
อ๋อ อย่างนี้ถือว่ามันเป็นยังไงฮะติดอวนนะคิดว่า
อ่ะอันเนี้ยคือจากสภาพที่มันแบบเน่ามากๆเลยอ่ะก็ฟันธงไม่ได้ว่า
อืม
ไอ้ที่เราเห็นแบบที่มันเป็นช้ำๆเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการ หลังการตายก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่บอกได้ว่าตายฉับพลันเพราะว่ามีอาหารอยู่ในกระเพาะอาหารอยู่เลยเป็นอาหารใหม่ๆอืมคือ
อืมอืม อืม อ๋อครับ